จ้าวเสือใหญ่ สยบแกร่ง ยอดเหล็กเพชร เคียมรัน ซ้ายคมน็อก เฟอร์รารี ศึก ONE ลุมพินี เก้าสิบห้า ศึก ONE ลุมพินี เก้าสิบห้า มอบความบันเทิงเต็มพิกัดให้กับแฟนกีฬาศิลปะการต่อสู้ส่งท้ายเดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยจอมบู๊ทั้ง สิบเอ็ด คู่พร้อมใจกันโชว์ฟอร์มเก่งเต็มที่เมื่อค่ำคืนวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ณ สนามมวยเวทีลุมพินี รามอินทรา คู่เอกของรายการ ยอดเหล็กเพชรอัจฉริยะ ยอดมวยสายแข็งวัย สามสิบ ปีจากร้อยเอ็ดทดสอบความแรงแกร่ง จ้าวเสือใหญ่มกรุงเทพธนบุรี นักสู้ฝีมือแพรวๆวัย ยี่สิบสาม ปีจากเมืองกรุงในกติกามวยไทยรุ่นฟลายเวท หนึ่งสองห้าหนึ่งสามห้า ปอภาพรวม ยอดเหล็กเพชร เป็นฝ่ายเดินลุยศาสตร์อาวุธหนักทั้งแข้งทั้งหมัดจน จ้าวเสือใหญ่ ตอบโต้ไม่ถนัดแถมยังออกอาการเป๋ไปชั่วขณะแต่หลังจากนั้นไม่กี่อึดใจ จ้าวเสือใหญ่ ก็เร่งเครื่องใช้ความไวรัวหมัดใส่กำปั้นรุ่นพี่หล่นก้นจ้ำเบ้าจบเกมน็อกสวยในยกสองเก็บชัยชนะได้สามไฟติดนอกจากนั้นยังคว้าโบนัส สามแสนห้าหมื่น บาทเข้ากระเป๋าเป็นครั้งที่ห้าเพิ่มโอกาสเข้าใกล้ได้คว้าสัญญา ONE ขึ้นไปอีกขั้นด้านคู่เอกภาคอินเตอร์ เคียมรันนาบาติ จอมบูเจ้าของสถิติ ยี่สิบสอง ไฟไร้พ่ายวัย สามสิบ ปีจากรัสเซียดีกรีผู้ท้าชิงอันดับ สี่ ของแรงกิง ONE มวยไทยรุ่นแบนตัมเวทเปิดหน้าแลกเดือด เฟอร์รารีแฟร์เทค ยอดมวยอาวุธแน่นวัย ยี่สิบหก ปีจากสุราษฎร์ธานีในกติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งสามห้าหนึ่งสี่ห้า ปอหลังเสียงระฆังยกแรกดังขึ้น เฟอร์รารี่ออกมาสู้แบบรัดกุมเต็มที่แต่ยังพลาดโดน เคียมรัน กดฮุกซ้ายเสยคางเต็มแรงส่งนักชกเจ้าถิ่นร่วงลงไปพ่ายน็อกยกแรกด้วยเวลา หนึ่งนาฬิกาห้าสิบหกนาทีนาทีทำให้ เคียมรัน ยืดสถิติไร้พ่ายใน ONE ลุมพินีเป็นไฟท์ที่ห้าและรับโบนัส สามแสนห้าหมื่น บาทติดมือเป็นครั้งที่สองพร้อมประกาศว่าตนคือคนที่คู่ควรได้สิทธิ์ชิงแชมป์โลกเหมือนกัน ตลอดการแข่งขันอันเข้มข้นในค่ำคืนนี้ปรากฏว่ามีนักสู้โชว์ผลงานเด่นเจ็ดรายออกอาวุธเข้าตาบิ๊กบอส ชาตรีสิทธิยอดธง จึงไม่รอช้าแจกโบนัสตอบแทนให้ทันทีคนละ สามแสนห้าหมื่น บาทแบบไม่รวมค่าตัวรวมยอดเงินทั้งสิ้น สองล้านสี่แสนห้าหมื่น บาท สองล้านสี่แสนห้าหมื่น บาท ได้แก่ ร็อบสันเดโอลิเวรา เอมุย เคียมรันนาบาติ เจริญพรใต้คูบอน เผด็จศึก เอ็น เอฟ ลูกสวน ฉลามดำสอบุญมีฤทธิ์และจ้าวเสือใหญ่มกรุงเทพธนบุรี สรุปผลการแข่งขันทุกคู่ ONE ลุมพินี เก้าสิบห้า คู่เอกจ้าวเสือใหญ่มกรุงเทพธนบุรีชนะน็อกยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะนาทีที่ หนึ่งนาฬิกาสามสิบห้านาทีของยกสอง มวยไทยรุ่นฟลายเวท หนึ่งสองห้าหนึ่งสามห้า ปอ คู่รองฉลามดำสอบุญมีฤทธิ์ชนะ ที เค โอ ปตักนินซินบี มวยไทยนาทีที่ สองนาฬิกายี่สิบสี่นาทีของยกแรก มวยไทยรุ่นสตรอเวท หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งสองห้า ปอสมิงดำ เอ็น เอฟ ลูกสวนชนะคะแนนเอกฉันท์โมเทตออง เมียนมา มวยไทยแคทเวท หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ปอ ซูป้าเยจัน เมียนมา ชนะน็อกดังลูกพ่อพระยาเสือนาทีที่ สองนาฬิกาสี่สิบหกนาทีของยกแรก มวยไทยแคทเวท หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอ เผด็จศึก เอ็น เอฟ ลูกสวนชนะ ที เค โอ ดานิลาวาซิลิคิน รัสเซีย นาทีที่ สองนาฬิกาสิบนาทีของยกสอง มวยไทยแคทเวท หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอ เจริญพรใต้คูบอลชนะน็อกฟ้าจรัสสอเดชพันธ์นาทีที่หนึ่งนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีของยกสองมวยไทยแคทเวทหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอเคียมรันนาบาติกรัสเซียชนะน็อกเฟอร์รารีแฟเทคนาทีที่หนึ่งนาฬิกาห้าสิบหกนาทีของยกแรกมวยไทยรุ่นแบนตัมเวทหนึ่งสามห้าหนึ่งสี่ห้าปอมุตาฟาแอลเตกรีตีอิรักชนะคะแนนเอกฉันท์เอดูอาซาอิกรัสเซียมวยไทยรุ่นไลท์เวทหนึ่งห้าห้าหนึ่งเจ็ดศูนย์ปอเอมุยเมียนมาชนะน็อกมูกะญี่ปุ่นนาทีที่ศูนย์นาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีของยกสองมวยไทยแคทเวทหนึ่งร้อยสามสิบแปดปอคานะญี่ปุ่นชนะคะแนนเอกฉันท์โมอาคารสันสวีเดนคิกบ็อกซิ่งรุ่นอะตอมเวทหนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งห้าปอรอบสันเดโอลิเวราบราซิลเวียดนามชนะซับมิชชั่นโคเฮอิวากาบายาชิญี่ปุ่นนาทีที่สามนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีของยกแรก เอ็ม เอ็ม เอ รุ่นสตรอเวทหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งสองห้าปอ